นั่นน่ะ จับหอย
มันไปทางไรเนาะบักอันนั้นเนาะ หึ
ไปสิจ้ะ
ห้องฮูโซนั่งอยู่ พอเด้นะหน่วยห้อยนะ
น่ะ
อีชีมึงก็ไปไกลเถอะระวังเด้อ
นั่นดิบอนคอนมันเดือดน่ะ ไอ้ดิ
เออหันดีนะ
คอนมันเหนื่อยไปนี่
มันก็แม่นพี่บ้าเนาะคนดี
หมายถึงยันพี่บ้าเนาะมาห้องโหโทไทยอยู่
โอ้ยมันก็มาตามป่ามันก็ยันย่านนั่นก็ห้องเข่งข้างเข่งข้างคน
มันก็ห้องหาหมูเนี่ยเนาะ มันก็ชี้ย่านก็มัน
มันมาถามเจอได้ก็
หน้าหัวหน้า เดือ หน้าหัวหน้าต้นเดือทั้งใดวะ ไป หน้าหัวหน้าตายวะ เออนี่นี่แหละ ไปจะพูดอยากจะให้มันบ่อยากให้มันไป
แท้ๆยังใช่ไหม
นี่แหละนี่ติดกันนี่แหละ เถียงนี่แหละเถียงกันนะ
นะนะภาคนี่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  นะห่มอันนี้ไปนี่ปะ
นี่ไง
หอยน่ะ
ไปดูนะ เบิ่งจะจักหน่วยอะไรจักหน่วยอยู่นี่นะ
นี่เด้ในห้องข่อยมันหนาบังดู
เอายายแปรนะอยู่นี่อยู่นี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 ่ไปเรื่อยๆหาได้จักหน่วยเลยนะ
หลายหน่วยนะ
ห้องข่อยอันนี้
พ่อตีไง
ก็ล้อหักหาง
ใส่เต็มที่ชุบจัดหน้ามือดีเนาะ แต่อบตัวหนึ่งพี่น้อง
พักด่างคมนี่นะ
เก็บพักนะผมอันเนื้อแก้เขียดนี่นะ
ไม่ใช้ผักดังขมนะ
นั่นเนี่ยเป็นนางเป็นนางหน่อยพ่วงเต็ม
สอง
ไม่ใช่บ่ได้เห็น
สี่
ฮะน่ะน่ะน่ะน้ำหมอฮะ
หก
จะย่างซ่องบนนี่
แปด สิบ
ย่างบ่ พักด่างขม
สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดหน่วย
ยังหอดเช้ากับเอาเนาะ
ชี้ไปยืนลงโซ่งอยู่ ได้ยานางก็เป็นถง
ก็จะเบิดปลีแล้วไปกัน
เมื่อและเริ่มแล้วได้บัดนี้
ยังเนาะ
เบิดยืดไปเบิดยืดมัน นี่ก็ยายแปรอะไรเนี่ยยืดยืด
ได้แปลแล้วชี้โทษได้อีกแล้ว
มันแห้งแล้วครับนี่
เฮ้ถ้ามันนั่นน้ำบกมันก็มีทางพุ่นอะยาย นะนะนะบ่อนสลามนะ
บ่บ่บ่อยากไปก็ไปเจ้าโลด ไม่มานานาครับ ผมไปน้ำเจ้าเลย
ขาดโลดบ่
อืม
ว่าอะไรยาย
อ๋อทุกห้องหมดแดงห้างไงขนาดนี้ มีใครวะจ๊ะ
เจ๊
สีขึ้นเบิ่งผู้
ใจ
สูงบ่
ซ้อนไม่ห้างหมดแดงลำลามอยู่นี่
ใจใจอยากได้ห้างหมูแดงได้ใจ
นี่นะภาษีภาษี
อุ้ยจนกล่องใจลงมาเบิ่งดูใจคันหมูแดงมีแล้วคนสุภาพจะมาแย่
วันนี้อันนั้น
จะแน่
ที่กองลงให้นี่นะ
เอาลงมาชนะ
ผ้ามีบ่
บอเอาแขวกัดเอา
ฉันนั้นบ่มีไก่กัน
มันมีผ้าผ้าซิดเอานี่
แม่เขาแย่ตื่นเนี่ยอะไร นี่นานี่ไม่ได้อันใหญ่ๆห้างหมูแดงนะงามหมูงามนี่นะนี่
เด้อสิกองมาหาเด้อ
กล่องแล้วจะแชร์เห็นได้เอา
อ่ะ
เธอคือภาษาว่าเอาที่บ้านนี่
กระตามาใส่แล้วไหม
เอาลงมาเบิ่งก่อน
เอาลงแล้วก็ลงทีเดียวเลยได้
คอยชี้แง่ๆนะเออเขียนเขาเบ้า
ตามันใส่รถนี่
มันมีเดียว
จักแล้ว
เอาเบิ่งดูเอากล่องลงมาดู
โอ้ยไม่บ่มีไม่ถึงบ่ใจ
พออีกี้มันจะขืนเอา
ตามาใส่รถนะ
ปูห้างเทิงมันก็ตะโซดอยู่ หาภาษาตัวลุ่ม ไม่ยังบาทนี่ ตีนจะเทิงดินเถอะเฮ้ย โทรหากูเลย
นี่บ่ค่ะอีซีไปจอมลูกถ้ามีแล้วต้องย่าง
เฮ้ยมันคือหากูหมดเลย
โอ้
เฮ้ยต้น
โอ้ได้
เฮ้ยต้นแดงเขาหัก
โอ้ยแดงนี้
เนี่ยมาดูใจ
ก็มีแล้วนี่นะ
มีแหละนะกูโคตรอยู่นี่ มีกูอันในนี่นะสี่หาห้างผู้
มาเบิ่งโลกกระตามาใส่
ไปเอานะแม่
ชันมือ นกนี่แกนกนี่ไหม
ย่างไว้ไว้นี่แบตสิเบิดแล้ว
ฮักใช่หรือนะ
สั่นๆมึงดู จะเอามาอีที่ใส่กระตาเงี้ยยัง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 
นี่มันยังลงมาหอดปียังขี้เงี้ยอยู่ เอาก็เงือดมันเต่าอีกแล้ว
ซัดมือเล็กมึงมึงต่อย หาย ถ้าบากใจ
ขึ้นขึ้น เอาถึงสี่โล มึงขนาดไหนเดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ยัง
มีเดี๋ยวค่อยๆ ป้าไข่พ่อออกโด่งๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆป้าไข่เข่งอันแม่
ให้ขาดดิ
ไข่เข่งอันแม่เอ้ย
ให้ขาด
ไข่เข่งอัน แปลว่ายังวะ
ไข่ขา
อืมไข่ขาแล้วไข่เข่งโอ้ยเอาบเบิดงานนี้มีไข่ตึงอยู่อุ้ยไข่ตึงกับมี
บอลเบิร์ดแล้ว
ไข่เข่งอันร้ายกว่า เคยกระโดดมึงไปก่อนแล้ว
บ่ยังยังนะซื้อเนาะ
โอ้หลายเติบอยู่ดิ
ลายแล้วเว้ย ก็ยังว่าลายเติบก็ยังว่าไข่เครื่องอันผู้
หอมตาย
โอ้โหพังเลยครับ
มีดิ อุ้ยห้างนี่แห่งลายอุ้ยใจเห็นมันเหี่ยได้จังใด
บ่เหี้ยจังใดจะเบิ่งมันกี่แสน
ป้าถู ไข่เครื่องลายจักเจ็บยังหมูแดงครบสำนี้อีกก็ดี
โอ้
มาใหม่ไหม
ห้องตู้แล้วบ่เอา ใจแย่มากถือว่า
ไปกอบว่าตัวเก่าหากับห้างนะ ชูชู
เอออีแม่อยู่ที่บริกินใกล้จะโดด
ชูชูยังอยู่เออนะฮะแล้วเนี่ยโอ้ยนี่นะขวดเอามันวัดนั่น
เออมันแย่มา
ยังห้างนั่นมัน
กินช่องตัว
อุ้ยห้างนี่กระไร อุ้ยผู้มีแต่ไข่ตึงๆเฮ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บยังเนาะเอออืมอืมครบกู
เจ้าก็อย่าเจ็บที่เจ้ายืนอยู่นอกยังเจ็บอยู่
มันครบเนาะสองแม่ผู้
ว้า
ยังไข่เทิงเด้ เซ็ตบาทนี่ เอาให้เรียบ
ของกระตาถึงรถมันบอก
เขาอีกายเขาแย่มันอยู่ที่เขาที่กินช่องตัวมันถึงมาอยู่เลยมันไปแย่กินหรอวะเจ้าหน้า เจ้าถังขาดที่พ่อมันไปแย่
ใครไปแย่พวงบ่
มันไปแย่
บ่ชี้พวงมึงนะ
เอออีกายไม่กินน้ำมันอยู่แล้ว
นั่นน่ะ ถ้าขึ้นเมื่อแล้วก็หาหลอกแย่ไปแล้วก็ถอกใส่ถุงยางเอาห้อยถอกใส่กระสอบ
แม่นความห้อยถอกใส่กระสอบมันน่ะ
อืม สิไปกลัวถานะมันน่ะ
อืม ขึ้นไปแล้วก็ห้อยถอกใส่กระสอบแล้วก็ต้งยางฮะถอกใส่หมดนั่ง
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
แห้งยัดเยียดหมูแดงเต็มตัวอยู่ยังยัดเยียด
ขึ้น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  รุ่นรุ่นพี่น้องปู้ยมีเลยเด้อนี่
โอ้หนักสุด
ฮะ ไม่ใช่เชียมนะ เออ ไข่มดแดงเขาซื้อเขาขายกันโลนึงไหนเนาะ ก็เขาจะพันแหย่นี่พ้นมันบ่ทันตกนี่ เขาละคนละเรื่องว่าเริ่มแหย่ขายนี่ มันแหย่ยังเป็นไข่ปลาอยู่ฮะ
เอาไปเอาเอามาใหญ่นี้ใหญ่นี้ จะฮุบไปใส่
กูยังบ่บอกนะให้แม่ นี่ก็ให้
มาหาเรื่องอย่างนี้ มันครบขอจนแดงไปแล้วนี่
เบิ่งไปอย่างนั้นแล้ว
โอ้
พุ่งปากอีกอะไรอยู่บ่น่ะเห็น
ขอโทษจะดูถูก
นี่นะห้างนะ
ป่วยมักตุ้มใส่อีกนะ
แล้วก็ไข่นะ แล้วก็ไข่นี่ ตาม
ใส่
อืมอะไร
ใช่
คนนี้นะ นั่นพูดพูดพูด
นั่งน้อยๆนะ โอ้ย อย่าเตาะไปทางครบก่อน
แหน่สิน้อยยังหังบักใหญ่นะ
ไปไงนะใจห้างน้อยๆนะโอ้ย
ถอยมาไก่หมวกเจ้าของไก่เขาไก่เขาเลย อืม พูน ถ้วยหนึ่งมือนี่
สวยหนึ่งลีได้ยังแปะ
ทั้งไข่ป้ายทั้งไข่ตึงทั้งไข่รีบไข่ยังปนกันถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งอลีหักไข่
แม่เรียกว่าเป็นแบบเป็นก็โอเค
หักไข่ตึงยังบ่ทันอยากมีปานใด อีหยังแม่
ปล่อยมันไตออกบัดนะ
โอ้โอ้
เคาะก่อน
เห็นมายายนะ
ปาบปาบ
หายไปไก่เสือไก่แพร่เจะคล้าของอะไรบาด
หลาย หมูเป็นกับนี่ เขาห้อยจะสอบ
ขอไหม
เอิ้นเขาเอากระสอบลงมา
ขอแล้วขึ้นปะ นางแง่มือจะค้างนี่นะ
มาให้กูเอานั่นแหละพุ่นอ่ะ มือผู้
เกือบตายใจว่าขั้นสมหมูแดง สำนีแต่พี่น้องขึ้นเมื่อก่อน
ฮุบมาล่างฮุบมาใส่สีเด้อ
สรุปก็คือได้บักลายหอยกันเลย
แล้วบอลข้าจูดเนี่ยคือสิมียาย
สิขึ้นเมื่อพี่น้องหอยพี่น้อง เบิ่งเอาหอยน้ำยายเงิงน้ำยายแปรกันยัง หอยขวมือนี่พี่น้องเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆเอาน้องเดียว มามามาโอ้ย กำหมูแดงนะ ยังไปก่อไงอยู่ พอแล้วพอแล้วยังมา มันบ่มีนะเฮ้ยพอดีไปเพิ่มแม่มันซื่อๆตาย แย่ไข่หมดรุ่นใหม่พี่น้อง แย่ไข่หมดรุ่นใหม่รุ่นไม่ไม่สาวเอามือโจมดึงเอา หักอะไร ฮะ หลายบ่ หลายก็เอาได้ไหมสนะ
หยัง
ลงมาแม่ ลงมา
แค่จูสิตกต้นไม้
ลงมา
ต้องตายเนาะหนาวมึงเอ้ยป้ายทั้งหัวทั้งหางเก็บมีแต่หมูแดง
ลงมาเลย
ออกมานะแม่
ไปก่อน โอ้ยงานบกลงมาสัก
ตัวใดเฮ้ย
หลายเลย อ่ากูลงสักมันลงไปยังทางนั้นนะบอก เอาวิธีเอาก่อนมา เอาออกด้วยในหัวนี่
มันก็บ่ได้มีเด้อเฮ้ย
เขามีได้ไตอยู่ๆอยู่ในหัวน่ะ
ไม่ใช่
ในในนี่
ในบ่อนใด
นี่
ไม่ใช่เบิ้ง ตัวเดียวนี่ก็ยังว่าอยู่อยู่
นี่บ้า โอ้ยเป็นแบบยังเลยนะนะ
ไม่ใช่ตัวเดียวจากได้นะ
น่ะ
ฟูแล้วบุก็มีบ่ได้หางหมด ไปได้ไปได้สี่สี่โมงได้สิอยู่ฮะบ่ <laughs>
กูขาด
เฮ้ยในหัวในผมจ้ะนะ ตายเลยเนาะ ตายค่ะกูกู ตายค่ะ
พวกดังกู
พอแล้วยังวะ
เอาไหม
อู้ยไข่ตึงลายเลยเฮ้ย
เออมาชนตึงพี่
ฮะ
พี่
ใช่
ถือว่าพี่ นี่มาชนใครตึงอยู่นี่ โอ้ เออ